เคล็ดลับจัดการบัตรเครดิตหนี้เยอะหมุนไม่ทัน ดูคลิปนี้จบจัดเลย Xpress Loan สำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาหมุนเงินไม่ทัน จัดการหนี้บัตรเครดิตไม่ได้ ภาระเยอะหนี้เยอะ ดอกเบี้ยเยอะจนไม่รู้ต้องทำยังไงดี ผมก็มีเคล็ดลับจะมาฝากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องหนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นเลยนะครับ ก็คือการรวมหนี้นั่นเอง ซึ่งดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็สามารถเข้า K Plus เพื่อไปจัดการได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องการรวมหนี้คืออะไรนะครับ ผมก็จะอธิบายสั้นๆให้ฟังเลยนะ ก็คือการเอาหนี้ของเราทั้งหมดเนี่ยมารวมไว้ในที่เดียวกัน จบสั้นไปปะยาวอีกหน่อยกันนะครับ ก็คือเวลาที่เรามีหนี้หลาย ๆ ตัวเนี่ยหลายที่แถมดอกเบี้ยแพงด้วยนะครับ คือมันเหนื่อยใช่ไหมล่ะ แถมยิ่งตอนนี้นะครับราคาข้าวของเครื่องใช้เนี่ยมันแพงขึ้นกันหมดเลยนะครับ ขนาดมาม่ายังขึ้นราคาเลยอ่ะคุณลองคิดดูสิแต่รายได้เท่าเดิมเนี่ยมันจะไม่ไหวเอานะ การรวมหนี้เอาดอกแพงๆไว้ที่เดียวกันเนี่ยมันคือคำตอบนะครับ จ่ายเดือนละครั้งไม่มีลืม ดอกเบี้ยก็ต่ำลงด้วย แถมถ้าเราได้เงินก้อนมาโปะอีกนะ ลดต้นลดดอกอีก ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการรวมหนี้เนี่ยมันดียังไงนะ แล้ววันนี้ผมก็มีตัวช่วยดีๆมานำเสนอนะครับ ก็คือสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan เงินก้อนทันใจ กู้ง่ายอนุมัติไวจากธนาคารกสิกรไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดเด่นๆของ Xpress Loan เลยนะ ก็คือเงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็กู้ได้ไม่ต้องค้ำประกัน ถ้ารับเงินเดือนผ่านบัญชีกสิกรไทย เจ็ด เดือนขึ้นไปไม่ต้องใช้เอกสาร ผ่อนน้อย กู้หมื่น ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น อนุมัติไวสุดภายใน สิบห้า นาที อนุมัติปั๊บรับเงินปุ๊บ เข้าบัญชีทันที เงินด่วนสมชื่อ Xpress Loan เลยนะสำหรับวิธีการสมัครก็ง่ายมากเลยนะ ผ่าน K Plus ได้เลย มีเพียง ห้า ขั้นตอนเท่านั้นนะ หนึ่ง กดเข้า K Plus เมนูสินเชื่อและสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan ได้เลย สอง กรอกข้อมูลและสมัครบริการ เอ็น ดี ไอ ดี เพื่อยืนยันตัวตน สาม ยินยอมเปิดเผยข้อมูลเครดิตบูโร สี่ สรุปวงเงินเบื้องต้นและอัปโหลดเอกสาร ห้า รู้ผลอนุมัติไวสุดภายใน สิบห้า นาที และโอนเงินเข้าบัญชีทันที ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับสำหรับการรวมหนี้หมุนเงินไม่ทันด้วยสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan เงินก้อนทันใจจากธนาคารกสิกรไทย ก็รีบไปสมัครเลยเพื่อจัดการปัญหาเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นปัญหาด้านการเงินในปัจจุบันไปให้ได้นะครับ และขอเป็นกำลังใจกับทุกคนที่ดูคลิปนี้จบด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย